เราเปิดให้จองแล้วนะครับวันนี้ลูกค้าที่สนใจสามารถยื่นเอกสารตรวจสอบคุณสมบัติก่อนได้เลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบนะครับ อันนี้ใช้ไว้เลยวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องชนิตาโฮมวันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะพาเพื่อนๆลูกเพจที่น่ารักทุกๆท่าน มาชมบ้านที่สร้างเสร็จแล้ว เป็นโครงการบ้านสไตล์โมเดิร์น มาชมดูบ้านแต่ละหลัง มีความแตกต่างกันอย่างไร มีพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ มาชมกันได้เลยนะครับ สไตล์บ้านเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว สไตล์2ห้องนอน2ห้องน้ำ มีห้องรับแขกห้องโถงให้ มีห้องครัวให้ บรรยากาศโดยรวม ของลักษณะบ้าน หันหน้าเข้าหากัน2ฝั่งฝั่งละ4หลัง เพื่อนๆที่ต้องการสอบถามข้อมูล หรือสนใจเกี่ยวกับตัวบ้านรายละเอียดเกี่ยวกับการกู้ยินดีให้บริการสามารถส่ง inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ ถนนภายในโครงการเรามีความกว้างถึง7 เมตรนะครับบรรยากาศ โดยรวมของโครงการสงบร่มเย็น เราเปิดจองแล้วนะครับวันนี้ ลูกค้าที่สนใจจริงๆ ทางเพจขอเช็คเอกสารก่อนนะครับ เพราะทางแบงค์ใช้เวลาตรวจสอบเอกสารค่อนข้างนานไม่ว่าจะตรวจเครดิตบูโรตรวจคุณสมบัติของผู้กู้ เบื้องต้นจะเป็นพนักงานประจำก็ได้ เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวก็ได้ ขั้นตอนในการกู้ไม่ยุ่งยาก แค่เตรียมเอกสารตามที่เราจะใช้ซึ่งรายละเอียดเราสามารถทักมาใน inbox ได้นะครับ เราจัดสวนให้ทุกหลังเลย ปูกระเบื้องโรงรถให้ รั้วหน้าบ้านสวยงามมากเลยนะครับ บ้านหลังแรกหลัง นี้บ้านเลขที่ ได้บ้านเลขที่ 33 เป็นหลังแรกนะครับ หลังนี้ก็จะปูหญ้าให้จัดสวนให้ปลูกต้นไม้ ให้ตามนี้นะครับด้านข้างก็จะมีปลูกหญ้าให้ด้วย อันนี้เราก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับปลั๊กกับก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำสนามมี2จุดนะครับ ด้านข้าง หลังบ้านเทปูนให้เต็มพื้นที่กว้าง2เมตรนะครับ ถังสำรองน้ำอย่างดีสวยงาม เดี๋ยวเราไปดูหลังที่2กัน หลังที่2มีเนื้อที่ดิน40ตารางวา เรามาดูด้านหน้ากัน จะได้บ้านเลขที่ 33/1 ก็จะได้หินขาวใส่หน้าบ้านจัดเป็นสัดส่วนให้ ปูกระเบื้องให้หน้าบ้าน สวยงามเรียบร้อยจอดรถได้2คัน ปูกระเบื้องเฉลียงระเบียงเหมือนหลังที่1มีม่านให้เหมือนหลังที่1มีระบบปลั๊กหน้าบ้านให้เหมือนกัน หลัง A2 จะได้พื้นที่จัดสวนด้านหน้า ปูหญ้าให้ เหมือนเดิมเช่นเคยมีก๊อกสนามให้นะครับ เช่นเคยชุดมาตรฐานของโครงการเราถังสำรองน้ำพร้อมปั๊มอัตโนมัติ เรามีให้ทุกหลังสำหรับลูกค้า เราไปดูหลังที่3กันครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านหลังที่ 3 บ้านเลขที่ 33/2 เนื้อที่ดินจะเท่ากับหลังที่ 2 นะครับ คือ 40 ตารางวา บริเวณด้านหน้าสามารถจอดรถได้ 2 คัน ส่วนหลังที่ 3 ก็จะมีในส่วนของพื้นที่ ใช้สอยเราจัดสวนให้ ก็คือจะเป็นด้านหน้าบริเวณนี้นะครับ พื้นที่ด้านข้างเราก็เทคอนกรีตให้เต็มพื้นที่เดินสะดวกนะครับ เราติดตั้งปั๊มและถังสำรองน้ำให้เรียบร้อย เราไปดูหลังที่ 4 กันนะครับ หลังนี้ได้บ้านเลขที่ 33 ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบเลขที่ 33/3 เนี่ย ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ หลังที่ 4 เราจะได้เนื้อที่ดิน 50 ตารางวา จัดสวนและก็ปูกระเบื้องลงรถให้ มาพร้อมด้วยประตูบานสวิง หลังนี้พื้นที่กว้างลมพัดเย็นสบาย ปูหญ้าและจัดสวนให้เรียบร้อยสวยงาม ตอนนี้หญ้ากำลังเขียวเลยครับผมมาพร้อมก๊อกสนามด้านข้าง 2 จุดด้านข้างเราเทคอนกรีตเต็มพื้นที่ทั้งด้านข้างและด้านหลังนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ เราพาชมบ้านครบทั้ง 4 หลังเรียบร้อยแล้ว ซึ่งฝั่งนี้จะเหมือนกันแตกต่างกันแค่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกัน ถ้าเพื่อนๆสนใจ หรือต้องการสอบถามข้อมูลในส่วนของตัวบ้าน รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับโปรโมชั่น ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ในเพจหรือทักเข้ามาใน inbox หรือโทร 0864419787 0864419787 เรายินดีตอบทุกคำถาม ท่านที่ต้องการบ้านกับโครงการชนิตาโฮม สุดท้ายต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามชม บ๊ายบาย